ฮัลโหล สวัสดี Saturday สำหรับมื้อนี้กะมาขึ้น cable car นะจ๊ะกะเป็นอีกหม่องหนึ่งที่ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวในประเทศสิงคโปร์กะบัตรเข้าชมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ คนหนึ่งก็ตกประมาณ 29 เหรียญกะถ้าตีเป็นเงินไทยกับประมาณ700 750 กว่าบาทนี่แหละ ถ้าจำว่าผิดนะ เป็นคน stupid คณิตบอกแล้วในคลิปนั่นกับว่าสามารถที่จะ คิดได้เป็นตัวเงินไทยประมาณนี้สำหรับขึ้นมาเฮ็ดหยังก็ต้องขึ้นมาชมวิวแน่นอนเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตชาติใดสิได้มาอีกก็บ่รู้ I don't know เดี๋ยวสุดท้ายเห็นบรรยากาศประเทศสิงคโปร์ อันนี้มันจะไปส่งเฮาอยู่ เส้นตัวสารบอก
เซนโตซาเซนโตซา
เออ มันจะไปส่งเฮาอยู่เส้นตซาเลย นี่บรรยากาศรอบๆ สิงคโปร์เป็นประเทศที่แบบรอบๆไปด้วยแม่น้ำก็
ไว้
small small
ไปก็มา
สำหรับโบกินี่กับมีสี่ท่านที่ร่วมทริปด้วยกัน คนสิงคโปร์คนหนึ่ง แล้วก็คนอีสานสามคน นี่ถนนสิงคโปร์แบบ สิงคโปร์ค่อนข้างจะเป็นเมืองแบบแห่งแบบ factory จะมีแบบอุตสาหกรรม การคมนาคมทางน้ำ นี่เป็นภูเขาที่เฮาขึ้นมา Mount Faber Mountain คลิปนี้จะขอเป็นวิดีโอที่บ่ต้องตัดต่อสิไปถึงจุดเลยเพราะว่ามันแป๊บเดียวเอง นั่งแป๊บเดียว
แล้ววันนี้เขาย้อนกลับมาอีก
Guys, you want to sit closer to one another? We can take a photo. Okay, one, two, three. Okay, thank you. You can see your photo in station.
เขาก็ขาย 20 เหรียญ
พอมาถึงตรงนี้เขาก็จะจอดให้ take photo แต่ว่าเขาก็ขายประมาณ 20 เหรียญนั่นก็คือต้องจ่ายอีกประมาณ500-600 บาท ถ้าบ่เอาแล้วก็แล้ว เพราะว่า <laughs> iPhone ก็มีถ่ายเอาเอง ระหว่างทางที่ไปเซ็นโตซาก็คือจะข้าม the river หรือ the beach วะ
นี่ไม่ใช่ river นะ ocean
Oh, ocean, ocean, not river, ocean ว่าซั่น Sorry about that. นี่ถ่ายเบิ่งความสวยงามตระการตา
ไกล
ว้าว so cool.
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอเค เดี๋ยวก็จะไปถึงจุดที่จอดอยู่เซนโตซาแล้ว เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะ